ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง2เลข Channel ครับคุณผู้ชมครับมาติดตามแนวทางลาวพัฒนากันต่อวันนี้12สิงหาคม 2565 ก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและจัดทำคลิปขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับมาดูแนวทางจากเจ๊ฟองเบียร์ครับลาวพัฒนาวันนี้12สิงหาคม 2565 หลังจากที่งวดที่ผ่านมาครับ7667เข้าตรงๆครับเจ๊ฟองเบียร์ให้แนวทางได้เด็ดนะครับซึ่งงวดนี้เช่นเดียวกันนะครับเจ๊ฟองเบียร์ก็ให้แนวทางมาแล้วและที่สำคัญนะครับมีเลขที่ชนกันคู่หนึ่งครับหลายสำนักเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับสำหรับลาวพัฒนานะครับเจ๊ฟองเบียร์ให้แนวทางมา งวดวันที่12สิงหาคม 2565 ฟัน1ครับจับคู่2ตัว15 16 18เม็ดเดียว19 2 19ย้ำ15 16 18เม็ดเดียว19 3ตัว2 19เจ๊ฟองเบียร์แนวทางลาวพัฒนาวันนี้12สิงหาคม 2565 สำหรับเลขที่ชนกันนะครับมีทั้งหมด3สำนักครับโดยที่เลข1คู่นะครับที่ชนกันทั้ง3สำนักได้แก่เจ๊ฟองเบียร์แม่น้ำหนึ่งและจานบอสสายมูนะครับก็คือเลข1991นั่นเองครับคู่นี้นะครับถือได้ว่าชนทั้ง3สำนักนี้เลยนะครับนี่ก็เป็นแนวทางครับคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนา วันนี้12สิงหาคม 2565 แล้วก็มีการถ่ายทอดสดการออกผลรางวัลหวยลาวพัฒนาเช่นเคยนะครับซึ่งก็เริ่มประมาณ2ทุ่มเป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมก็ ติดตามนะครับ สำหรับในส่วนของสำนักอื่นๆนะครับก็โปรดติดตามคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆสวัสดีครับ